บายสีสวยดีงามเด่น ใครเห็นเป็นต้องชะตา ใครทำช่างงามล้ำค่า มองหาคงมา ในงาน บายสีช่างงามน่าแล สวยแท้ นะแม่แจ่มจันทร์ ยายแม่บายสีขวัญ บอกฉันใครกัน ทำมา ช่างดูระเมียดละไม ดูใคร คงเหินเพลินตา กลีบพับระยับระยา แสนมีราคาน่ายม อวยพรพวกพ้องน้องพี่ ขอให้ สิ่งดีช่วยดล พิธีบายสีมงคล จงพ้นปวงภัยหมู่มา อย่าลืมประเพณีไทย คงไว้ สมัยโบราณ ก่อนจบบวชลูกบวชหลาน หมอควันก็มีมากมาย สิบนิ้ววันทาทุกท่าน จ้างงานหมอควันบ้านไกล มีงานก็ให้ท่านหา มาใหม่ จะไป รับใช้ แฟนแฟน เสียงวิงวอนอ่อนหวาน สายทานศรัทธา แฟนเก่า ไม่ได้มา ชายตามองกระต่าย กระต่ายน้องตัวนี้ยังไม่มีที่หมาย อยากรู้จักฝากใจ เมืองกระต่ายไม้ จันทร์ แฟนถิ่นจีนลาวไทย เหนือใต้สายอีสาน อนุรักษ์และโบราณสืบลูกหลานไทยแลนด์ ฝากนักแล รุ่นหลัง ไว้ในฝั่งใจ แฟน ตัวตายตัวแทนอย่ามองผมแสน ต่ำซา ดังแล้วไม่เลิกเลิกรา เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดังแล้วไม่เลิกเลิกราลืมชะตาก็ที่ต่ำผู้ชูชู อุปถัมภ์ไม่มองภาพยามคน โลกเหงาเศร้าโศกจะกล่อมโลกให้สุขล้น ไม่ลืมคุณค่าประชาชน จดจำจนสิ้นใจ แฟนทุกท่านเหมือนจันทราจากฟ้าข้าปัน โทได้กระต่ายนั้น หล่อดวงจันทร์ไว้ งใจ ส่องแสงเจิดจ้า ชายตามองกระต่ายอ่อนแฟนแสนอ่อนใจ อ่อนยังไง แฟนก็ให้รางวัล บัดนี้การเวียนเทียนได้สำเร็จเสร็จสิ้นเชิญทุกท่านลุกได้เลยนะครับเข้าที่เดิมเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะ ทำพิธีดับเทียนนะครับ ดับเทียนชัย นะครับ พิธีการทำขวัญนาคในวันนี้ ก็จะได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ นาคสอยอาปากรับฟังเทียนนะครับ ครับนั่งนั่งคุกเข่าขึ้นอีกทีนะครับแล้วหันหน้าไปทางพ่อกับแม่นะลูก ระวังก้านกล้วยตีก้านคอแม่นะ โอ้ก้านกล้วยยาวเหลือเกิน รวยยาวเลยละทีนี้ ทีนี้ให้นาคส่งห่อขวัญให้พ่อกับแม่นะลูกพ่อแม่รับห่อขวัญนะครับ เมื่อพ่อรับห่อขวัญแล้วก็ให้เอาห่อขวัญมาพิงไว้ที่พุ่มบายศรีไว้เหมือนเดิมนะครับ พอเสร็จจากบวชลูกแล้วเอาไปไว้ที่บ้านนะแม่นะเอาไว้สักสามวันนะครับ แล้วก็มาฝากไว้ที่ร่มโพธิ์ที่วัดหรือไม่ก็ไปลอยน้ำนะครับเอาพิงไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปไว้ที่บ้านนะครับให้เป็นสิริมงคลรับขวัญลูกกลับบ้านนะครับ นั่งนั่งพับเพียบลงลูก นะครับนั่งพับเพียบลง คุณพ่อคุณแม่หยิบได้นะครับหยิบได้ นะเดี๋ยวจะเรียกขวัญให้กับนาคและพิธีจะได้เสร็จสิ้นลง ครับคุณพ่อคุณแม่นะหยิบได้ขึ้นมาผูกที่ข้อมือลูกชายนะครับ จะทำบุญกับลูกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จะทำบุญกับลูกเท่าไหร่ก็ได้เอาที่ นะคุณพ่อแม่ตั้งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะครับ พอผูกข้อมือให้ลูกเสร็จแล้วก็มานั่งมานั่งข้างหลังลูกชายนะครับเพื่อจะทำการลูบหลังให้กับลูกเวลาลูบก็ให้ลูบขึ้นนะครับ จะได้เจริญขึ้นยิ่งๆขึ้นไปลูบลงไม่ได้ถ้าลูบลงเขาเรียกลูบขี้เหล้า ถ้าเมาเมาอยู่แล้วก็อ้วก
อย่างนั้นเชียว
เทินเทินเทิน เทินขวัญพ่อนา พ่อนอเนื้อ มุนีนา จงมาอยู่สุขสายยา ให้ยั่งยืน ขวัญพ่ออย่าได้หนีหายไกลเอ่ยหรือสุขสอกซ้อน ในภูมิพงพีพิภพและไพรพาน
อย่างลง มาเลืองตามห้วยป่า สิ่งของ เอง ควันพ่ออย่าได้ลง ไปเป็นแมงตะเข็บอยู่ใต้คอน ควันของพ่ออย่าไปลงแมงกะชอนอยู่ใต้น้ำนาควันเอ้
ขวัญพ่อเอ๋ย
ย
อย่าไปลง อยู่ใต้ต้นไม้ ขวัญพ่อ จงมาสู่กายกันเสียในวันนี้ ขวัญเจ้าเอ๋ย มาเถิดนามาชมบายสี ทองกองในเก มานะมิ่งขวัญมาอย่าถือดีมาเถอะนาขวัญพ่อจงมา พากันมาเหมือนเครือวัน หันกันมาเหมือนเครือถั่ว มาเข้า เนื้อเข้าตัว กันเสียในวันนี้ ให้รันคองขึ้นสามทีเสียงใครที่ดีโปรดด้วยเชยอวยชัย ท่านใดที่จะขึ้นมาผูกข้อมือให้กับนาคก็เรียนเชิญได้นะครับนะท่านใดที่จะมาผูกข้อมือให้กับนาคเรียนเชิญเลยนะครับ โลกนี้ไม่มี อะไรแน่ หันแต่เรื่อยไป ลำบากยากจำไม่ไหวเว้น วัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบมีแต่โรครา ฟัน อายุคงสั้นเข้าไป ทุกที ขอยึดธรรมะ บวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ตัดโลภลงไป ไม่ขอ ใยดี
นางพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุดแท้ชาติใจดีขอบวชสักทีหาที่สงบใจ
บวชให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณที่ป่านา การุณขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามบกใช่บวชนี้ไป บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขลำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำบวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ
เราเกิดมาเป็นผู้ชาย ชาตินี้เป็นครั้งจะได้บวช ถือว่าเป็น ช่วงโอกาสอันประเสริฐที่สุด
บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณที่ป่านาการุณขอขอบคุณบวชยกบุญให้
ว่าจะเล่นนะ
อย่าคิดว่าผมเป็นชายตามโบสถ์ใช่บวชนี้ไกล บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ
บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญถูกใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญงอกงาม บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ เลย
ครับกับผม หมอทีธีรเดชได้ประกอบพิธีการทำขวัญมาตั้งแต่ต้นจนอวสานถึงการบัดนี้
ครับ
ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนน้ำใจของคณะเจ้านาค
เป็นยังไง
และท่านเจ้าภาพนะครับ
ครับ
ขออ้างอิงคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ องค์เทพไทยเทวาผู้ทรงศักดาฤทธิ์
ครับผม
โปรดมาเนรมิตพรชัยให้กับเจ้านาคและท่านเจ้าภาพพร้อมกับทุกท่านที่มาร่วมในงานวันนี้ ขอให้ท่านร่ำรวยรุ่งเรืองทุกวันและทุกคืนสวัสดีครับ
โธ
จบแล้วจ้า เดี๋ยวฟังดนตรีกันต่อเลยนะครับ
ขึ้นได้เลยครับ
ก็อย่าลืมนะครับมีงานครั้งหนึ่งคราวใด อยากจะเรียกใช้ทีมงานหมอทำขวัญ มหาธีธีรเดช ติดต่อ ได้เลยนะครับ
สวัสดีจ้า ป๊าด